บางครั้งเราอาจเคยรู้สึกว่า ทำไมชีวิตต้องยิ้มทั้งที่ใจไม่พร้อม ในที่ทำงานเราต้องยิ้มเพื่อให้ดูเข้มแข็ง ในครอบครัวเราต้องยิ้มเพื่อไม่ให้ใครเป็นห่วง แต่ลึกๆแล้วใจเราอาจกำลังอ่อนล้า เหนื่อย และอยากพัก พระพุทธเจ้าสอนว่า สุขแท้ไม่ได้เกิดจากการปรุงแต่งภายนอก แต่เกิดจากใจที่เป็นอิสระ นั่นหมายความว่า รอยยิ้มที่แท้จริงไม่ได้เริ่มที่ใบหน้า แต่มันเริ่มที่หัวใจที่สงบ อ่อนโยน และยอมรับตัวเอง ลองสังเกตดู เวลาที่เราฝืนยิ้ม ใบหน้าอาจยิ้มได้ แต่ดวงตากลับดูหมองเศร้า รอยยิ้มแบบนั้นเหมือนดอกไม้ที่ไร้กลิ่นหอม เห็นว่าสวย แต่ไม่สามารถสัมผัสความสุขจากข้างใน ตรงกันข้าม เวลาที่เรายิ้มด้วยใจจริงๆ ต่อให้ยิ้มเพียงเล็กน้อย แต่ดวงตาจะส่องประกาย และรอยยิ้มแบบนั้นส่งต่อความอบอุ่นให้คนรอบข้างได้โดยไม่ต้องพยายาม แล้วจะทำอย่างไรให้เรามีรอยยิ้มจากหัวใจ เริ่มจากการยอมรับตัวเอง ยอมรับว่าเราอาจผิดพลาด ยอมรับว่าเราอาจเหนื่อยบ้าง การยอมรับไม่ได้หมายความว่าเราหยุดพัฒนา แต่มันคือการกอดตัวเองอย่างเข้าใจว่าเราก็เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา จากนั้นลองหายใจลึกๆ หายใจเข้าเหมือนเติมกำลังใจใหม่ หายใจออกเหมือนปล่อยความกังวลเก่าๆออกไป แค่ไม่กี่ลมหายใจ ใจก็จะอ่อนโยนขึ้นเอง และที่สำคัญ การเติมความเมตตาให้หัวใจ แทนที่จะตำหนิตัวเอง ลองบอกกับใจว่า ฉันก็ทำดีที่สุดแล้ว ประโยคสั้นๆนี้เหมือนน้ำใสที่หล่อเลี้ยงใจให้ชุ่มชื่น เมื่อใจอ่อนโยน รอยยิ้มก็จะเกิดขึ้นเอง รอยยิ้มที่ไม่ต้องฝืน รอยยิ้มที่ออกมาจากความสงบข้างใน พระพุทธองค์เคยตรัสว่า ยิ้มเถิด มิตรภาพจะเกิด ยิ้มเถิด ความสุขจะมา ดังนั้น วันนี้ถ้าคุณเหนื่อย คุณไม่ต้องฝืนยิ้มเพื่อเอาใจใคร แต่จงหัดยิ้มให้กับตัวเอง ด้วยความเข้าใจและความเมตตา แล้วคุณจะรู้ว่า รอยยิ้มจากหัวใจ คือของขวัญที่แท้จริง ที่คุณสามารถมอบให้ตัวเอง และแบ่งปันให้กับโลกทั้งใบ